จุดเด่นและข้อแตกต่างที่ทำให้โฮนิเคราตินขนแกะพรีเมียม น่าสนใจน่าซื้อมาใช้นะคะ นี่ โฮนิเคราติน Hair Mask Premium Quality สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ดูเนื้อซะก่อนหนึ่งเลย เคราตินขนแกะเข้มข้น ใช้เคราตินสกัดจากขนแกะแท้ ช่วยฟื้นฟูผมเสียจากโครงสร้างภายใน ไม่ใช่แค่เคลือบผม ไม่ใช่แค่เคลือบผิวผมเหมือนสูตรทั่วไป สอง มี Hydrolyzed Silk and Vegetable Protein โปรตีนจากไหมและพืช เสริมการฟื้นฟูเส้นผมให้แข็งแรงเงางาม ลดผมแตกปลาย สาม สูตรเข้มข้นแต่ไม่หนักหัว บำรุงลึกแบบซาลอน แต่เนื้อสัมผัสเบาล้างออกง่าย ไม่ทิ้งความมันเหนียวเหนอะ กลิ่นหอมระดับพรีเมียม มีกลิ่นหอมละมุนสะอาด ผ่อนคลายแบบกลิ่นห้องสปา ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายขณะหมักผม เห็นผลจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมนุ่มลื่นทันทีหลังล้างออก เหมาะกับคนที่ต้องการฟื้นฟูผมด่วน ปลอดภัย แม้ผมผ่านเคมีจัดหนัก ใช้สารกันเสียแบบ Extra Pure ปราศจากซิลิโคนหนัก ผมไม่แห้งกรัง ไม่มันเหนอะในระยะยาว เหมาะมากสำหรับคนที่ทำสีบ่อย ยืดดัดใช้ไดร์ร้อนทุกวัน หรือใครที่รู้สึกว่าผมขาดหลุดร่วงง่าย ชี้ฟูไม่เป็นทรง ตัวนี้คือตอบโจทย์มากค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ลองซื้อไปลองใช้ดูนะคะ สนใจจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะ เนื้อละมุนแบบนี้เลยนะคะ